สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่เสียงยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ทุ่งนาคือเก่าเนาะค่ะ ออกกำลังกายก็เลย ยืนพักเมื่อยเนาะค่ะเนาะ สบายดีบ่จ้าพี่น้อง ยายแดงมาหามาเบิ่งอัน เดี๋ยวก่อนนะ ต้นถั่วค่ะ ถั่วเลี้ยงค่ะ เพิ่นหว่านถั่วเลี้ยงไว้เนาะค่ะ กำลังงามเนาะค่ะเนาะ ซูมให้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะนะ กำลังงามเลยจ้าพี่น้อง มองตาใกล้ๆบ้านให้เก่านะคะเนาะ เบิ่งไว้ก่อนจ้ะ อันนั้น อันนี้โรงมอนเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเลี้ยงมอนเลี้ยงไหมนะคะเนาะ อันนั้นในหมู่บ้านนะคะ ได้ต้นถั่วจ้ะ เสียงรถเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง หนาวบ่บ้านพี่น้อง บ้านยายแดงบ่หนาวดอกตอนเช้า แต่พอสวยมาจักหน่อย ลมพัดตึงๆเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังหนาวค่ะ เสียงลมได้ยินบ่จ๊ะ น้องเขาสบายดีบ่จ้า หนาวๆ หนาวๆ ฮ้อนๆจั่งซี้ รักษาสุขภาพให้เด้อจ้ะเด้อ ยายแดงก็เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะ ห่วงพี่น้องเฮาเบิดทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ซูมเบิ่งไกลๆเนาะค่ะ ต้นถั่วค่ะ ต้นถั่วพี่น้อง ต้นถั่ว ถั่วเลี้ยงค่ะ พอเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้ว เพิ่นก็ปลูกถั่วเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ จ้า พี่น้องไปฉีดยาแล้วบ่จ้า ยายแดงมาเว้าให้ฟังว่าไปฉีดยาเข็ม 3 ยายแดงโดยรวมก็บ่ปวด บ่ไข้ค่ะ แต่ว่าปวดแขนอยู่ แล้วยกขึ้นอยู่ แต่ว่าบ่กล้าไปทั่วเนาะค่ะเนาะ ก็เฝ้าระวังกินยาไว้เนาะค่ะเนาะ จ้า พี่น้องคนใดบ่ทันได้ไปฉีดเข็ม 3 ไปเข็ม 2 บ่ทันได้แล้วก็ไปฉีดเด้อจ้าเด้อ มันค่อยปลอดภัยกับตัวเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลอดภัยกับเฮานี่นะ เห็นร้านข้างบ้านนะ ติดวางไว้นะจ๊ะ ก็ได้ออกมาละ บ่หลายมื้อ บ่ 14 มื้อ 15 มื้อคือเก่าเนาะค่ะ กักตัว ก็ประมาณ 7-8 มื้อ แต่ว่าไปอยู่โรงพยาบาลไกลก็ได้กลับมาแล้วจ้ะ เห็นพ่อแม่เพิ่นว่าอีกมื้อสองมื้อเพิ่นก็ได้ออกมาเนาะค่ะเนาะ แต่อาการเพิ่นก็บ่หนักค่ะ บ้านยายแดงกับภูเขาก็มีจ้ะพุ้นน่ะ ภูเขาเด้อจ้ะ ภูเขาพุ้นน่ะ คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนเด้อจ้า พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ กำลังมาเป็นพี่น้องยายแดงกะ ยายแดงก็คิดฮอดนะเนาะจ้ะเนาะ FC เก่า FC ใหม่ บ่ว่า FC อยู่ในเอเชีย เป็นอันยุโรป ยายแดงก็คิดฮอดเบิดทุกคนเด้อจ้ะเด้อ จ้า ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีมีชัย คุณพระคุ้มครองพี่น้องเฮาเนาะจ้ะเนาะ ทำอะไรก็ให้สมปรารถนาได้ค่ะเด้อ ทำยูทูบก็ให้อันปังๆ ไวๆ นะจ๊ะเนาะ ส่วนยายแดงก็ใกล้แล้วจ้ะ ชั่วโมงยังบ่ได้ค่ะ ชั่วโมง แต่ว่าคนผู้ติดตามนี้ได้แล้วค่ะ ขอบคุณพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณบ่ทันได้เป็นทางการเนาะค่ะ ถ้าวันนี้มาเป็นทางการอยู่ มาหาพี่น้องเฮาเป็นทางการอยู่จ้ะ ตอนนี้ก็แนวโน้มก็ใกล้แล้วค่ะ อากาศก็ดีดีค่ะ มาออกกำลังกายยายแดงก็เป็นเมื่อยๆ ก็ได้ยืน ก็อยากมา ใจจริงก็อยากมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะจ๊ะ อยากมาทำคลิปนี่น่ะ ก็คิดฮอดพี่น้องเฮาแท้ๆ นี่น่ะ คิดฮอดเบิดทุกคนเด้อจ้าเด้อ ยายแดงนี่ อันพี่น้องก็อย่าฮักยายแดงหลายเด้อจ้า ฮักน้อยๆ ฮักโดนๆ เนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็อีฮักพี่น้องเฮาน้อยๆ คิดฮอดพี่น้องเฮาน้อยๆ แต่ว่าอีคิดฮอดพี่น้องเฮานานๆ เนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ คลิปมันก็ยาวละ ให้พี่น้องเฮาโชคดีมีชัย คุณพระคุ้มครองพี่น้องเฮา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ